ดนตรีกับกรรม ถาม ความชื่นชอบดนตรีประเภทหนึ่งหนึ่งเป็นวิบากจากกรรมเก่าหรือเปล่าครับ การเลือกฟังดนตรีก็คล้ายกับการเลือกคบคน เราต้องมีพื้นฐานอยู่ประมาณหนึ่ง จึงเลือกคบคนที่ใกล้เคียงกับพื้นฐานนั้นๆ นอกจากการเปรียบเทียบเชิงอุปมาอุปไมยข้างต้นแล้ว รสนิยมทางดนตรีอาจเป็นตัวกำหนดเลยก็ได้ว่า คนสองคนจะคบกันไหวไหม เป็นเพื่อนสนิทหรือเป็นสามีภรรยากันได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า เพราะหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้บางคู่อยู่ร่วมกันไม่ได้ ก็เรื่องฟังดนตรีนี่เอง ถ้ารสนิยมในการฟังดนตรีขัดแย้งกันสุดโต่ง เช่นภรรยาชอบเย็นๆเอื่อยๆอย่างไทยเดิม แต่สามีชอบร้อนๆ กระทุ้งกระแทกอย่างเฮฟวี่เมทัล อย่างนี้อยู่ร่วมบ้านกันก็เสร็จครับ ต่างฝ่ายต่างต้องแยกไปมีห้องส่วนตัว เครื่องเสียงคนละชุดเป็นแน่ ขอให้พิจารณาว่าดนตรีเป็นคลื่นกระทบจิตชนิดหนึ่ง กระทบแล้วจิตเกิดปฏิกิริยาอย่างไร ระหว่างยอมรับกับปฏิเสธ ตัวรับกับตัวปฏิเสธดนตรีประเภทหนึ่งหนึ่ง ค่อนข้างสะท้อนลักษณะจิตได้ว่าเป็นชนิดใด การที่จิตลักษณะหนึ่งหนึ่งจะเข้ากันได้หรือไม่ได้กับดนตรีแบบไหน มีเหตุปัจจัยมากมาย ถ้าให้ละเอียดจริงๆต้องขุดคุยกันยาว แต่โดยทั่วไปพอแบ่งเกณฑ์ได้คร่าวๆคือ หนึ่ง จิตอยู่ในช่วงที่หนักไปทางราคะ จะชอบเพลงที่ยั่วยวนให้หลงเคลิ้ม หยาดเยิ้ม สนุกเร้าใจ หรือพาฝันชนิดฟังแล้วเข้าไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งที่ล้ำลึก เพราะเหมือนราคะได้อาหารรสโอชะไปเลี้ยงให้อิ่มหนำ สอง จิตอยู่ในช่วงที่หนักไปทางโทสะ จะชอบเพลงที่กระทุ้งกระแทก ดุดัน สะใจ หรือออกแนวมืดคลุ้มแบบเต็มไปด้วยการแข่งประสานงาของเครื่องดนตรีหลากๆ เพราะเหมือนโทสะได้อาหารเชื้อฟืนมาเติมให้ไฟยังคงลุกโชติช่วงไม่ดับหาย สาม จิตอยู่ในช่วงที่เบาจากราคะและโทสะ จะไม่ชอบในเครื่องหมายคำพูด เข้าหา เพลงแนวใดๆเลย คือดูเหมือนเพลงทุกแนวรบกวนจิตได้หมด วงเล็บเปิด แต่ตราบใดเชื้อของราคะและโทสะยังไม่สิ้น เมื่อได้ยินบางเพลงในบางจังหวะเหมาะ ก็อาจเชื่อมต่อกันติดอยู่ดี วงเล็บปิด เพราะฉะนั้น ถ้าโยงเอาดนตรีไปเกี่ยวข้องกับกรรมวิบาก ก็ต้องกล่าวว่าวิธีคิด วิธีพูด และวิธีทำของแต่ละคน ปรุงแต่งจิตให้หนักไปทางไหน ก็จะพาไปติดใจกับดนตรีที่เหมาะกับทางนั้น เราจะเห็นวิธีคิด วิธีจินตนาการ วิธีเพ้อฝัน ว่าเป็น ในเครื่องหมายคำพูด กรรมทางใจ ได้อย่างชัดเจนก็ผ่านดนตรีนี่เอง ถ้าคุณมีจินตนาการแบบเหนือจริง ชอบมองไกลไปเกินขอบฟ้า ดนตรีที่หวานพาฝันจะถูกใจทันที แต่ถ้ากำลังอยู่ในอารมณ์อยากบอกรักใครซื่อๆ ดนตรีแนวลูกทุ่งที่ใช้คำกับทำนองโดนใจจังๆ อาจเข้าหูคุณมากกว่าอย่างอื่น คนที่มีอาชีพต้องคิดอ่านสร้างสรรค์ ต้องมองอะไรนอกกรอบหรือฉีกแนวชาวบ้านอยู่เรื่อยๆนั้น อาจชอบฟังหลายแนว เพราะจิตที่คิดอะไรหลากๆหลายๆเป็นประจำ มักเข้าถึงอารมณ์ได้วิจิตรพิสดาร ไม่ชอบความซ้ำซากจำเจ ขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ผิวเผินเพียงฟังผ่านๆ แต่จะฟังลึกลงไปในเนื้อหาของแต่ละแนวอย่างเข้าใจ หรือเข้าถึง ความประทับใจครั้งแรกก็เป็นใบเบิกทางสำคัญ แต่ละคนจะมีบางเพลงที่เข้ามาโดนใจในบรรยากาศอันเป็นจังหวะเหมาะพอดี ซึ่งเมื่อติดใจเข้าเพลงหนึ่ง ก็ส่งผลให้อยากติดตามเพลงอื่นๆในแนวเดียวกันอีก อย่างน้อยก็ของศิลปินคนนั้นๆ ความเข้าใจองค์ประกอบทางดนตรีก็นับว่ามีส่วนสำคัญเช่นกัน เช่นบางคนมีญาติที่บ้านชอบเพลงคลาสสิก ค่อยๆซึมซับผ่านคำอธิบายว่ามีเครื่องดนตรีกี่แบบ ถูกชี้ให้สังเกตลักษณะประสานกันระหว่างเครื่องดนตรีกับลีลาเพลง หูก็เริ่มเปิดกว้างขึ้น ใจสัมผัสความสวยงามในเพลงมากขึ้น ในที่สุดก็เกิดความติดใจ ทั้งที่ดั้งเดิมเพลงคลาสสิกไม่เข้ากันกับลักษณะจิตของตนนัก ความแปรปรวนทางอารมณ์ก็มีผลกระทบกับการเลือกฟังเช่นกัน บางคนรู้สึกว่าในอารมณ์หนึ่งต้องหาอะไรมากระแทกหูให้หนักๆ แต่อีกอารมณ์หนึ่งอยากหาเสียงแผ่วๆมาไลฟ์สดให้พอเพลิน ความหลากหลายจึงเกิดขึ้น และสามารถเปลี่ยนแปลงได้ปุบปับฉับพลันเหมือนฟ้าแลบเสียด้วย ไม่ต่างจากวิธีพูดและวิธีทำที่อาจกลับไปกลับมา เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เป็นที่ยอมรับได้ยาก ความไม่พอใจในบุคลิกภาพของตัวเอง หรือความอยากฉีกภาพลักษณ์ของตัวเองให้คนอื่นประหลาดใจ ก็เป็นไปได้ที่จะกำหนดแนวทางการฟังดนตรี อย่างเช่นบางคนนุ่มนิ่ม เรียบร้อย แต่เพื่อนๆสงสัย เอ๊ะทำไมดันไปชอบเฮฟวี่เมทัล หรือบางคนเจ้าโทสะโมโหร้ายเป็นที่สุด แต่คนในบ้านเห็นเอาแต่ซื้อเพลงคลาสสิกมาฟังประจำ พวกนี้อาจชอบที่จะทำตัวเป็นคนเดาใจยาก วงเล็บเปิด แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ บางทีมีเหตุอื่นทำให้ชอบแนวเพลงขัดแย้งกับบุคลิกของตัวเองได้ โดยไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ภายนอกของตนเองแต่อย่างใด สรุปคืออาการทางใจ หรือมโนกรรมของแต่ละคนนี่เอง เป็นกุญแจไขประตูดนตรี และก็ไม่ใช่จะมีกุญแจกันคนละดอกเดียวถาวร เมื่อใดรูปวิธีคิดของคุณเปลี่ยน รูปแบบดนตรีของคุณก็จะแตกต่างออกไปด้วย ในทางกลับกันครับ เป็นไปได้ที่ดนตรีจะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงตัวตนของคนฟัง เช่นเดิมทีเป็นคนรักสงบ แต่พอมาฟังดนตรีบางแนวแล้วร้อนรุ่มกลุ้มใจ กลายเป็นพวกเดียวกับคนหัวไม้ไปเลย อย่างเช่นที่เห็นตัวอย่างได้ชัด ก็คือมีการใช้เพลงปลุกระดมทางศาสนา มาเป็นส่วนหนึ่งในการล้างสมองวัยรุ่น ให้เกิดพฤติกรรมทำลายล้าง ปัจจุบันรูปแบบดนตรีประกอบคำร้องจะเป็นที่นิยมสูงสุด คำร้องที่ลอยมากระทบหู พร้อมทำนองดนตรีที่โดนใจนั้น บางครั้งอาจก่อให้เกิดพฤติกรรมคล้อยตามได้โดยตรง เพราะเสียงใดติดหูมาก เสียงนั้นอาจกลายเป็น ในเครื่องหมายคำพูด คำสั่ง ขึ้นมาในหัวได้เป็นช่วงๆ อย่างเช่นบางเพลงเป็นการคร่ำครวญของผู้หญิงที่ถูกหักอก ยังมีความเสียใจอาลัยอาวรณ์ในชายหนุ่มอยู่มาก ขณะที่ฆ่าให้ตายก็ไม่ค่อยจะอยากยินยอมห่างหายไปไหน เมื่อประกอบกับทำนองอ้อยอิงบาดใจด้วยแล้ว ก็เลยผูกจิตผูกใจคนฟังให้เกิดจินตนาการยึดติดกับผู้ชายเหนียวแน่นขึ้นกว่าเดิม ขณะที่คิดว่าความตายอาจเป็นการเรียกร้องความเห็นใจได้ดีพอ ตรงข้าม บางคนอาจกำลังหดหู่ หมดเรี่ยวแรงต่อสู้ วันๆเอาแต่นั่งเหม่อลอยเหมือนนักมวยที่ไม่อยากลุกจากมุม พอเพื่อนส่งซีดีเพลงเสริมกำลังใจดีๆมาให้ฟัง ก็อาจตาสว่าง กลับลุกขึ้นใหม่เหมือนนักมวยเจอยาโดบได้ และอาจเกิดความคิดว่าศพเท่านั้นที่งอมืองอเท้าเลิกสู้ ถ้ามือยังตักข้าวกินได้ก็แปลว่ายังสู้ได้อยู่ นี่แหละครับ ปัจจุบันเพลงเพราะๆและคำร้องโดนๆนั้น มีบทบาทกับชีวิตคนในวงกว้างได้มากถึงมากที่สุด คนแต่งเพลงนับเป็นพวกที่ผูกติดอยู่กับกรรมขาวกรรมดำได้มากกว่าอาชีพทั่วไป เพราะอาจก่อกระแสในทางลบหรือทางบวกได้กว้างไกลไพศาล ไม่อาจประมาณถูกผ่านระบบการตลาดที่ทรงอิทธิพลครอบโลก ด้วยแนวคิดที่ไม่ศรัทธากรรมวิบาก และไม่ตระหนักว่าเพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง มีผลลบหรือบวกปานใด คนทำเพลงย่อมสนใจการตลาดมากกว่าอย่างอื่น คือคิดอยู่ในกรอบของความถูกใจของคนหมู่มาก คืนคิดในกรอบอุดมคติ ชวนคนไปถือศีลแปด มีหวังโดนเจ้านายทุบอยู่ตรงนั้น จิตเป็นธรรมชาติที่ซับซ้อน วิจิตรพิสดารที่สุดในจักรวาล ผมอยากกล่าวว่าที่คนเราต้องฟังดนตรี ก็เพราะต้องการขังตัวเอง แช่ตัวเองไว้กับกิเลส ซึ่งถูกอัธยาศัยของตนนั่นเอง และการเลือกเสพดนตรีอาจสลักสำคัญอย่างที่ไม่มีใครนึกได้ถึง ถ้าติดใจฟังแนวไหนแล้วพฤติกรรมแย่ลง หรือกระทั่งก่อให้เกิดอารมณ์อยากฆ่าตัวตาย หรืออยากทำร้ายคนอื่น ก็น่าจะห่างๆออกมาเสีย ถาม ผมเป็นคนมีปัญหาซับซ้อนและเข้าใจยาก บางทีก็ไม่รู้จะเริ่มแก้ที่ตรงไหน อย่างนี้ควรทำบุญอย่างไร หรือปฏิบัติตนแบบลัดๆอย่างไร ถึงจะมีชีวิตที่เป็นสุขได้เสียทีครับ ปัญหาของคนเรานั้นเหมือนกันหมดครับ ที่คิดว่าตัวเองไม่เหมือนใคร หรือปัญหาหนักหนาสาหัสเกินใครนั้นลืมไปได้ เพราะปัญหาที่ทุกๆคนในโลกมีเหมือนกันหมดคือ ไม่รู้ว่าทำอะไรลงไปแล้วให้ผลดีร้ายแบบไหน จุดศูนย์กลางของปัญหาอยู่ที่ตรงนี้จริงๆ และแก่นของชีวิต แก่นของการมีการเป็นก็อยู่ตรงนี้ด้วย ฉะนั้นขอเพียงคุณรู้ว่าคิด พูด ทำอย่างไรแล้วจะเกิดผลแบบไหน ก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอ หรืออย่างน้อยที่สุดปมปัญหาเฉพาะหน้าก็จะถูกแก้ได้อย่างถูกทางทีละเปลาะ การทำบุญแบบบริจาคทาน อาจไม่ใช่การแก้ปัญหา และไม่เหมาะกับอารมณ์อยากประชดของคนกำลังผิดหวัง น้อยใจชะตาตนเอง ทางลัดที่คุณจะเป็นสุขทางใจมากกว่าเดิม คือทำบุญกับใจตัวเอง ให้ใจมีความเข้าถึงเหตุผลของชีวิตว่า ทั้งหลายทั้งปวงย่อมดำเนินไปตามกฎแห่งกรรมวิบาก ขอเพียงคุณตั้งความเชื่อไว้ว่า ทุกนาทีของชีวิตมีเหตุผล ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ คุณจะใส่ใจกับการกระทำเหตุมากขึ้น เพราะเชื่อว่าเมื่อสั่งสมเหตุที่ดีไว้มากพอ ในที่สุดผลจะต้องออกมาดีชัดในวันหนึ่ง อย่างเช่นความเศร้า ความท้อใจนั้น เกิดจากการเอาแต่รับแรงกระทบภายนอกท่าเดียว ถ้าคุณแทรกแซงด้วยแรงกระทำจากภายใน คือความคิด ความเข้าใจในทางสว่าง วันหนึ่งความสว่างจะเปล่งประกายเหนือความมืด หากเริ่มต้นด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องเสียจุดเดียว ทุกความคิด ทุกคำพูด และทุกการกระทำที่ตามมาของคุณจะอยู่ฝ่ายสว่าง ฝ่ายที่เป็นกุศล และฉุดคุณขึ้นจากหล่มปัญหาได้ทุกชนิด ขอให้เริ่มจากความคิดเดี๋ยวนี้เลยว่าทางลัดนั้นมี แต่จะตัดสินใจเลือกเดินนั้นยาก หากขาดศรัทธาจะทำความเข้าใจครับ